MLS ตีข่าวใหญ่ Dion Cools เปิดตัวทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก จ่อเปิดตัวทัพสายฟ้า Onefootball สื่อชั้นนำของมาเลเซียโพสต์ข้อความ Dion Cools จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยทีมจ่าฝูงของไทยลีก จะเปิดตัวร่วมทัพอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ แนวรับวัย ยี่สิบหก ปี มีคุณแม่เป็นชาวมาเลเซีย ก่อนจะย้ายไปเติบโตที่เบลเยียม บ้านเกิดของคุณพ่อ เป็นเด็กสร้างของสโมสร โอ เอช ลูเวน ทีมชั้นนำในลีกเบลเยียม โดยเขามีชื่อติดทีมชาติเบลเยียม ชุดเยาวชน ทั้งชุด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลิกเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่ Dion Cools ผ่านประสบการณ์บนเวทียุโรปมากมาย ทั้งกับสโมสร โอ เอช ลูเวน ในปี สองพันสิบสามถึงสองพันสิบห้า คลับบรูช ในปี สองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบ มิดทิลแลนด์ ปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบสอง ซุนเต้วาเลเกม ปี สองพันยี่สิบสอง ยาโบเนช สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เลกแรก และเคยเล่นบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว โดยเขากำลังจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่กับสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทย อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในเร็วๆนี้